สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับเซลแบ็คครับจะตีป่าลาหู่ย่าครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้ผมมาเที่ยวสงกรานต์นะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่และตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ครับ บริษัทสมายนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าของพี่ชายผม ผมแวะหาญาตินะครับ ตั้งใจมาหาญาติเลยนะครับ ไม่ได้แวะเฉยๆนะ แล้วผมอยากให้ทุกคนได้ดู อ่าอันนี้ครับผม ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้รถนะครับ ระยะทางในการเดินทางมา ว่าผมใช้ระยะทางอ่า ทั้งหมดเนี่ยจากนี่มาเนี่ยประมาณกี่กิโลนะครับ แล้วก็ผมใช้น้ำมันหมดไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดินทางกี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ เวลาน่าจะอยู่ที่ประมาณบ่ายสองนะครับ ผมเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ที่โตโยต้าอินทนนท์เนี่ยอยู่ที่ เวลาประมาณเก้าโมงห้าสิบนะครับ แวะเติม น้ำมันนะครับ แวะเติมน้ำมันแล้วก็ซื้อของซื้ออะไรกินนะครับ ช่วงเช้าเสร็จผมก็เดินทางมาก็ประมาณสิบโมงแหละ ตีเป็นกลมๆก็คือสิบโมงแน่ทุกคนนะฮะสิบโมงเดินทางออกมาจากโตโยต้าอินทนนท์หรือจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มาถึงที่จังหวัดกำแพงเพชรที่ผมอยู่ตรงนี้นะ บ้านโนนม่วงนะครับ ที่นี่เรียกว่าบ้านโนนม่วง ตำบลนครชุมอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ พี่ผมก็อยู่ข้างหลังเนี่ยครับผมอยากให้ทุกคนดูว่าผมใช้เวลาเท่าไหร่ จากระยะทางนะครับจากเชียงใหม่มาถึงนี่อยู่ที่ประมาณสามร้อยยี่สิบแปดกิโลเมตรนะครับ ผมจับ จี พี เอส เมื่อกี้แล้วนะครับ จาก จี พี เอส แล้ว แล้วก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสี่ชั่วโมงนะทุกคนสี่ชั่วโมงนะครับ ถือว่าเร็วมาก ถ้าไม่ได้แวะก็ไม่น่าจะถึงสี่ชั่วโมงนะครับ เหยียบตรงอย่างเดียวนะครับ โอ้เส้นทางก็ <laughs> ดีมากตรงเลยหมายเลขสองนะครับ สามารถไปกรุงเทพได้นะครับ ไม่ไกลเลยอ่าแล้วก็ผมอยากให้ทุกคนดูว่าผมใช้รถ อ่ารุ่นไหนมา รถเสียหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมอัดคลิปก่อน เดี๋ยวผมอัดคลิปนิดนึงครับพี่ เดี๋ยวผมลดเสียงให้ผมหน่อย <laughs> พี่ชายอันนี้ <laughs> เปิดเพลงอยู่นะครับ <laughs> นี่ คันนี้ครับทุกคนครับ Toyota Hilux รีโว่ ตอนเดียว โฟร์ wheel นะครับของแม่ผม นี่ ผม ใช้รถแม่มาขับรถมานะฮะเปลี่ยนยางมา นี่ ผมใช้คันนี้เดินทางมาจากเชียงใหม่เลยนะครับ ก่อนที่ผมจะเดินทางนะครับ ผมได้เปลี่ยนยางนะครับ ทุกคนเดี๋ยวให้ดูยางว่าผมใช้ยางตัวไหนเปลี่ยนนะครับ ดูนี่ เป็นยางดอกนะครับทุกคนยี่ห้อคือเอ่อไซลุนไอไซหลุนนะครับไซหลุนนะครับ เทียแม็ก ยางเป็นยาง เอ็ม ที นะครับทุกคน แล้วก็อันนี้ เป็นยางดอกยางมัด เป็นยางวิบากนะครับทุกคน แต่ว่าผมเหยียบมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ค่าเฉลี่ยก็ <laughs> ร้อยเสานะครับผมเหยียบมาสูงสุดก็ผมลองเหยียบดูแล้วอยู่ที่ร้อยห้าสิบตอนแรกก็ร้อยสี่สิบ นะฮะ ถือว่ายังดีนะครับเหยียบได้อยู่แต่ว่าไม่ควรที่จะเหยียบเกินขนาดนี้มันอันตรายมากทุกคนมาถ้าเป็นยางมัดนะเดี๋ยวอันนี้ผมแค่ทดสอบดูเฉยๆ นะครับ ผมเติมน้ำมันเต็มถังมาทุกคนครับผมเติมน้ำมันเต็มถังมา เดี๋ยวให้ดูข้างในว่าใช้น้ำมันหมดไปเท่าไหร่ นะทุกคน ให้ดูหลังกระบะก่อน นี่ครับผมเปลี่ยนยางอ่าสี่เส้นแล้วนะครับยางตรงนี้ก็ใช้มา สี่ถึงห้า ปีแล้ว สมควรเปลี่ยนแล้วนะครับถ้าไม่เปลี่ยนผมไม่ขี่มานะทุกคน อ่าเดี๋ยวผมเปิดประตูก่อน อ่าผมเติมน้ำมันมา สองพัน บาทนะครับ ก็น่าจะเต็มเต็มถังพอดีนะครับ สองพันสามสิบ บาทเพราะว่า อ่าตรงนี้ก็จะยังมีหนึ่งขีดอยู่นะทุกคนนี่ ให้ดูน้ำมัน นี่ครับ เห็นไหมครับทุกคน หมดไปอยู่หนึ่งขีดครึ่งนะครับหนึ่งขีดครึ่งนะครับ ถือว่าเปลืองอยู่นะน้ำมัน เพราะว่ามันเป็นยางมัดไงนะฮะเป็นยางมัดก็ เข้าใจอยู่นะครับ ผมเหยียบมาที่บอกคือผมทดลองเหยียบดูแล้วตอนแรกก็ร้อยสี่สิบอยู่ตอนนี้ร้อยห้าสิบ แช่ไว้ได้ สิบวินะครับ <laughs> ลองดูไม่กล้าเหยียบมากไปมากกว่านี้แล้วอันตราย แต่ว่าพวงมาลัยยังดีอยู่ครับทุกคนผมตั้งศูนย์มาด้วยนะไม่ใช่แค่เปลี่ยนยางเฉยๆแต่ตั้งศูนย์มาด้วยพวงมาลัยนิ่งมากนะฮะนิ่งจริงๆนะอันนี้คือแนะนำเลยทุกคนต้องไปตั้งศูนย์นะครับ ตอนนี้เป็น ขนาดยางคือสองสี่ห้า สองสี่ห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะครับ ขอบ อาร์ สิบหก นะ นี่ ใช้เวลาเดินทางมาสี่ชั่วโมงกับระยะทางสามร้อยยี่สิบแปดกิโลเมตรถือว่า <laughs> ใช้เวลาเร็วกว่าที่คิดนะครับผมแวะจังหวัดตากด้วยนะครับเมื่อกี้ไปแวะที่ตลาดมูเซอร์สองนะครับ ตรงสามแยกแต่ไม่ได้แวะเข้าไปที่ตลาดมูเซอร์ใหม่นะฮะเส้นแม่สอดนะไม่ได้แวะเข้าไป อยากให้ทุกท่าน ดูว่าผมใช้เวลา ค่อนข้างที่จะกระชับ นะฮะเร็วอยู่เหมือนกัน นะฮะ นี่ เซลแบตตัวใต้ถนนนะฮะ นี่เป็นทริปการเดินทางของผมสู่ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขกับการเล่นน้ำสงกรานต์นะครับสำหรับเพื่อนท่านใดที่ดูคลิปจนจบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะเซลแบตตัวได้ถนนจะดีป่าเราอยาก นะครับ บ๊ายบาย